โรงเรียนบ้านหนองแสง ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลรัตนวารี อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2516 เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2519 มีนายสนั่น ทิบูลบุญ เป็นครูใหญ่คนแรก
ปัจจุบันบริหารงานโดย นายประสิทธิ์ สิงห์งาม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลหัวตะพานรัตนวารี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแสง
โรงเรียนบ้านหนองแสง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6
ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 27 คน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแสง พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะในการใช้ภาษาไทย การคิดคำนวณ การใช้เทคโนโลยี รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น พร้อมเข้าสู่ยุคคนไทย 4.0 ปรัชญาของโรงเรียน สุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข คำขวัญของโรงเรียน ความรู้ดี มีอนามัย ใฝ่คุณธรรม นำสังคม สีประจำโรงเรียน ชมพูเทา โรงเรียนบ้านหนองแสง จัดระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ให้เหมาะสมตามช่วงวัย ใช้การจัดการเรียนการสอนโดยระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ทำให้ได้เรียนรู้เนื้อหาสาระและกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการทั่วถึงทุกอาคารเรียน มีการจัดหาเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนำระบบการจัดการเรียนการสอน DLTV มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน โรงเรียนมีการระดมทรัพยากรเพื่อบริหารการจัดการด้านการศึกษา และได้ระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา มีการตรวจสอบ ติดตาม ประเมินผล รายงานผลการใช้เงิน และผลการดำเนินงาน จัดทำแผนการตรวจสอบติดตามการใช้เงิน ทั้งเงินงบประมาณ และนอกงบประมาณของสถานศึกษา พร้อมทั้งเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาได้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล บุคลากรได้รับการพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และความก้าวหน้าในวิชาชีพ โรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารกิจการนักเรียน โดยคุณครูทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด ช่วยเหลือนักเรียนยากจน และการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยระบบการจัดการศึกษาทางไกล DLTV การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต การนิเทศและบูรณาการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน